โอ้โหพี่ยาครับนี่ความใฝ่ฝันของผมนะฮะที่อยากเหมือนบอสวู้ดดี้ก็คือขึ้นปก
จ๋า อืม
Men's Health นั่นเองนะฮะ
โอ้ยช่วงช่วงนี้ยิ่งฟิตอยู่นี่
ผมอยากพร้อมพี่ นัดแล้วนัดเทรนเนอร์แล้วพี่ยาโอ้วันนี้นะฮะต้องไปออกกำลังกายครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จริงเหรออ่ะเดี๋ยวรอดูกัน ค่ะวันนี้หนุ่มๆทั้งห้าคนที่เพิ่งคว้าตำแหน่งมานะคะวันนี้มาในรายการเราด้วยถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มหล่อทั้งห้าคนเลยค่ะ
ครับ
และนี่นะฮะคือ Men's Health ทั้งห้าคนนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊อยู่ฝั่งนู้นสิฝั่งเจ๊คนนู้นน่ะชอบไม่ใช่เหรอชอบคนนู้นเปล่า
มา เอา คนไหนชอบหมดอ่ะมีสิทธิ์เลือกเหรอ
นี่ไง เอาเหรอ เอาเหรอ
แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม อืมอ่าเชิญอ่าตรงนี้นะฮะ แน่นอนครับห้าคนนี้เคยมาเยี่ยมเยียนรายการเราแล้วรอบหนึ่ง ใช่ไหมฮะวันนี้มาตอนนั้นมากันตั้งหลายคนเนาะกี่คนตอนนั้น
นี่ไหม
ตอนนั้นมาสิบห้าคนครับ
สิบห้าคน
อืม
วันนี้เหลือแค่ห้าคน
ครับ
ค่ะ
ใครคือ Men's Health ปีนี้
เอ่อผมครับผม
ทั้งหมด อ่ะแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กเบิร์ดนะครับณัฐดนัย จิรพรมณีนะครับ
เอ้ยทำไมถึงชื่อบิ๊กเบิร์ดนะ
ก็
นกใหญ่นกใหญ่นี่
นกใหญ่
นกใหญ่
ใหญ่
ทำไมถึงชื่อนกใหญ่อาจารย์แจ็คจากการถามนะ
อังกี้ ชอบเล่น Angry Bird หรือเปล่า หรือว่าอะไร
<laughs> สมัยนั้นคงยังไม่มี Angry Bird ฮะ
อ๋อยังไม่มีนะฮะ
เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ครับ
อย่าดูข้อมูลคุณคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
อืม ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ทำอาชีพอะไรฮะ
เป็นครูสอนเปียโนครับ
ครูสอนเปียโน
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวฉันจะซื้อเปียโนมาให้เขาไปสอนแล้วที่บ้าน
อืม
โอ้นิ้วเนื้อนี่คล่องเลยฮะ
อื มชอบมากนิ้วปั๊บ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 นี่
แหมฟินตลอดเจ๊นี่ผู้ชายมาฟินทุกวัน
อ่ะท่านต่อไปฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับเปรมตัดสินกั้งครับ
ค่ะ น้องปาล์ม
น้องปาล์มนี่เออ ทุกวันนี้ทำ
ผมเป็นเทรนเนอร์ครับ
เป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกาย
อ๋อ
ค่ะ
ทุกวันนี้หลังจากได้ตำแหน่ง
ก็เมื่อคราวที่แล้วหลังเดี้ยงไปเลยไงเพราะต้องอุ้มมดดำไงใช่ไหม
ก็ใช่ไง เออทั้งนั้นหลังหักไหมฮะหลังหักไปไหมฮะ
<laughs> ไม่ครับ
ไม่หักทุกวันนี้เทรนเนอร์อยู่ที่ไหนหรือเป็น personal trainer
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ครับทำแบบ
เป็นฟรีแลนซ์
ครับ
คือใครสามารถติดต่อคุณไป train เลยก็ได้
ได้ครับ
มดดำสนใจไหมอ่ะ
เลิศมากเลิศมากดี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 อันนี้ดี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 นั่นครูสอนเปียโนอันนี้เทรนเนอร์อ่ะท่านต่อไป
จริงเปล่าจริงเปล่า
สวัสดีครับผมบอสพานุวัฒน์สุวินิจิตครับ
ฮะอันนี้จำได้ไหมฮะน้ำหนักเคยร้อยกว่าโลเท่าแจ็ค
ใช่ใช่คนนี้อ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักไป
คนนี้น้ำหนักเคยเท่าไหร่นะฮะ
ร้อยสองกิโลครับ
โอ้แพ้แจ็ค
แล้วตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
ร้อยสามสิบ
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบหกครับ
เหลือเจ็ดสิบ
ทำไงนะบอกอีกทีได้ไหมฮะเคล็ดลับในการลดน้ำหนัก
ก็คือคือบอสมองว่าจริงๆแล้ววิธีการเนี่ยเราเรากินอ่ะควรจะกินได้ปกติ แต่ว่าเราควรจะต้องหาเวลาอย่างน้อยก็ไป burn หรือว่าเรารู้ว่าตารางเราตอนเย็นต้องมีปาร์ตี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเช้าเที่ยงเราก็ต้องจัดอาหารให้มันให้มันโอเค
ในฐานะพวกคุณทั้ง ห้า คนนะฮะ เป็น Men's Health ผมขอแนะนำว่า ผมอยากให้คุณไปออนเซ็นกับเจ๊มดดำได้ไหม ไปห้องรวมได้ไหมเจ๊ผมจัดให้สุขุมวิทไงไปแช่เลย เอาไงไอ้ชงให้นะ
หรือจะให้ฉันพูด
อาใจเย็นโอเคโอเค
เดี๋ยว
คำถามต่อไปอะไรนะ
อันนี้คือจากร้อยกว่าเหลือเจ็ดสิบกว่าท่านต่อไปฮะ
สวัสดีครับผมกิจภูมิธนาพัฒน์ครับซีนครับ
ครับ
ทุกวันนี้ทำ
ตอนนี้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
มหาลัยกรุงเทพอยู่ยังเด็กอยู่อ่ะอีกท่านหนึ่งฮะ
สวัสดีครับผมก้าสหกรณ์ลิมครับ
ครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่ศิลปากรครับ
นี่ไงศิลปากรอยู่ทุกคนก็มีนักศึกษาด้วยแล้วก็แต่ละคนก็ทำคุณทำงานอะไรตอนนี้
ตอนนี้เปิดร้านไอติมหม้อไฟอะครับ
นี่ไงไอติมหม้อไฟไง
จำได้จำได้
ตอนอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
อ่า The Scene Town in Town ครับ
The Scene Town in Town ไอติมหม้อไฟเคยไปกินไหมฮะ
เคยผ่านครับเพราะว่าตอนนั้นโต๊ะเต็มคนเยอะครับผม เสียดายมากเลยนี่ดูด้านนี้นี่รางวัลเป็นไงเจ๊
ใช่มันเยอะไปหมด
ใช่
รางวัลมันเยอะไปหมดแต่ละคนต้องถามอย่างนี้ว่ามีแฟนกันหรือยังคำถามยอดฮิตที่จะต้องถามว่าแต่ละคนมีแฟนกันหรือยัง
ครับ
เริ่มตั้งแต่น้องก่อนดีกว่าเริ่มตั้งแต่ใครก่อนใครมีไมค์น้องหรือจะพี่จับไมค์ให้
น้องบิ๊กเบิร์ด
ได้ครับ
โอเคอ่ะเชิญฮะบิ๊กเบิร์ด
แฟนหรือยังคะ
ตอนนี้โสดครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โสด
โสดนี่ไงเป็นครูสอนเปียโนแล้วโสดด้วย
ค่ะ
โสดโสด
ต่อต่อต่อ
ครับผม
โสดเหมือนกันครับ
เทรนเนอร์ก็โสด
เทรนเนอร์
เลิศมากอ่ะน้องล่ะได้ไอติมหม้อไฟอ่ะน้อง
มีมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
มีทำไมอ่ะ
หุ้นกับแฟนเนี่ยถ้าบอกโสดปุ๊บโอ้โหร้านเจ๊งเลยนี่ แฟนเลิกเลยไม่ได้นะครับต้องพูดความจริงนะฮะเออ
ตอนนี้ก็โสดครับ
โสดนี่ไงดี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 ลดลดลดดีมาก
มองเทพด้วยอ่ะ
ผมโสดแน่นอนครับ
นี่ผมโสดแน่นอนสรุปมีแฟนอยู่คนเดียวอ่ะ
ผมก็โสดครับผมอ่ะเจ๊ว่าไงฮะ
วันนี้เรามีกิจกรรมค่ะที่แล้วน้องๆมาเนี่ยต้องอุ้มมดดำแล้วก็ทำอะไรนะย่อขึ้นย่อลงใช่ไหมสควอชใช่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะจับเวลานะคะแล้วให้น้องๆเนี่ยซิทอัพดูว่าใครได้จำนวนมากที่สุดเดี๋ยวเรามีรางวัลให้อีกเช่นเคย
จัดเลยครับจัดเลย
น้องบอกว่ามารายการนี้ไม่อยากได้รางวัลเลยฮะรางวัลแปลกๆเขาไม่อยากได้
นี่โชว์เลยครับ
ใครก่อน
ใครก่อนแล้วเจ๊เลยเจ๊อยากจัดใคร
เลย
อ่าให้มดดำเลือก
คุณต้องเป็นคนจับขาเขาเพราะเขาต้องซิทอัพ
ฮะ
อืมอุ้ย
โอเคไหมนี่ชงให้แบบโอ้โห
อุ้ย
วันนี้เป็นพิธีกรทำอย่างนั้นมันไม่ถูก
เร็วเวลามีน้อยมัว
เร็วเร็วเร็วอ่ะ
อ่ะเริ่มจาก
เขินอยู่นั่นแหละ
แชมป์กันเลย
แชมป์ Men's Health ก่อนแล้วกันฮะ
จับขาหน่อยเจ๊จับขาหน่อย
เชิญค่ะ เราจะจับเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ
ไม่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องให้เจ๊เจ๊เขาจับขาครับ
มา อ่าอ่าหัวไปฝั่งนี้นะคะ
ต้องจับจริงๆหรือเปล่า
จับจริงสิ
จริงครับต้องจับต้องช่วยครับ
เอ๊ะพี่เก่งใจจังเลย
เร็วๆครับอ่ะมา
เชิญครับเชิญ
นอนลงไปนอน
เริ่มนะคะ
เอายังครับ
จับไปดิ
เริ่มค่ะ
ไหนอะยี่สิบวิแล้ว สองเห็นไหมเขาวิทวิทน้องสอนพี่วิทบ้างวิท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 
ใกล้แล้วครับอีกสิบวินาทีนะครับเจ๊
ไหน
ใกล้ยังเจ๊ใกล้ยัง
เอ็ด
ไม่รู้เรื่อยๆเรื่อยๆห้า
สอง
เรื่อย
สาม
สี่
สี่
ๆสาม
สาม
สิบห้า
สองหนึ่งหมด
ได้สิบเจ็ดครั้งนะคะ
โอ้โห
สิบเจ็ดครั้งด้วยกัน
สรุปแล้วรายการของเราคือจะให้ทุกคนวิดพื้นหมดเลยเหรอฮะ
ถูกแล้วดูว่าใครเป็นผู้ชนะ
ใช่ใช่
อ๋อลดนะฮะดีแล้วมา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 
ใช่ค่ะ
มามามาเลยเลยฮะ
อ๋อเทรนเนอร์ก็ต้องชนะอยู่แล้ว
นี่คือแผนการให้มดดำได้แตะอ่างแต่ละคนไงคะอืมเพื่อมดดำเลย
เหรอ จะดีหรือเปล่า
ไม่จริงๆ
นะ
เอาแล้วแล้ว
แล้วคือ <laughs> เป็นการออกกำลังกายยามเช้าครับหนึ่ง
นี่ อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์
สองสามโอ้โหโยกดีสี่
โย
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดเขาเป็นเทรนเนอร์แปด
เออ
แปด
เก้า
เก้า
นับดังๆสิบ
สิบสอง
สอง
สิบสาม
สาม
สิบสี่
สี่ สิบห้า
สิบหก
หก สิบเจ็ด
เจ็ด สิบแปดสิบเก้าสิบเก้าครั้งด้วยก
สิบแปด เก้า เก้าครับ
อ่ะ
ัน
ต่อไปฮะอาจารย์แจ็คเชิญฮะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์แจ็คเชิญอาจารย์แจ็คหน่อยอาจารย์แจ็คขั้นกลางหน่อยแม่อาจารย์แจ็คเอา
อ่ะ
เอา นอนไปนอนไป ไอ้
หนึ่งไอ้สอง
ลุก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  ลุก
ลุก
เวลามีน้อย
ไป
เอา
แล้ว
เชิญท่านต่อไป
มามาพอพอพอ
น้องบอสน้องบอส
ลุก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  เออ มาเริ่ม
สองสามสี่ห้าหก
ขึ้นมาสูงๆสิมีแฟนแล้วทำไมไม่มีแรง
เจ็ด แปด สิบ
หมดหมด
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
ทำไมมันค่อยๆทำไมมันค่อยๆไถไปไถไปล่ะอาจารย์แจ็ค
สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด
กระดึบเขาเรียกท่ากระดึบ
เอาหมดเวลาเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับผมมาอีกคนนึงครับ
เหรอ
มองเทพมองเทพ
มอง <laughs> ดีไหมดีไหม
ดีดี
เด็กๆเนาะ
ใช่
เชิญเชิญเชิญโทษนะครับ
ชวนเขาไปไหว้พญานาคบ้านเจ๊ได้ไหม อันนี้เด็ดจริงครับผม
เอามา
พร้อมนะเริ่มครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม สี่ ห้า
โยงแรงโยงแรง
เออ
เจ็ด
ดีดีดี
แปด เก้า
อีเจ๊
สิบ
เนี่ยตอนเข้าเรียนไม่ยอมเข้าอ่ะมาเท่าซิทอัพอ่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่
ดีดีครับ
สิบห้า หก
หมดเวลา
สิบยัง
อ่าหมดพอดี
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ก็ได้คนละสิบเจ็ดสิบแปดทีเนาะ
คนสุดท้ายละคนสุดท้ายละ
เหรอเหรอเหรอ อาจจะเร็ว น้องไม่ต้องโทษหรอกรุ่นนี้ละ
เอาเลย
เริ่มครับ
เลยหนึ่งสองสามเอาเวลาไม่จับ
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
นี่ไงนี่ไงเออเออเขาเขาเขาให้กล้องด้วยเขาหันให้กล้องด้วย
เขารู้มุมเขารู้มุม
เขารู้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
หมดเวลา
ยอด
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
มา
นะฮะ
ผู้ชนะได้แก่
ใครอ่ะ เทรนเนอร์อยู่แล้ว
น้องบอสค่ะ
น้องบอสได้เท่าไหร่
ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง ครั้งค่ะ
คุณบอสชนะครับ
เมื่อสัครู่นี้รางวัลรางวัลคืออะไรคะมดดำหอมแก้ม
หอมแก้มครับ
เดี๋ยว
แก้มมดด
หอมแก้มใช่
ให้หอมแก้ม
หอมแก้มไม่พอได้พักอ่าโรงแรมที่ภูเก็ตฟรีด้วย ใช่ไหมของเจ๊ใช่ไหม
เร็วเวลาหมดแล้วมดดำเร็วสิเร็วเร็วเร็ว
เป็นไงอะเจ๊
ใครเหยียบเท้า
เปล่าขำไหมล่ะเจ๊โอ้โหนี่ถ้าอยากชมความสนุกสนุกแบบนี้เน้นๆเนี่ยต้องทำยังไงครับ
กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยฮะ